สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนากันย์ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ที่เป็นราศีกันย์นะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งหมดเลยอ่าแล้วก็เราจะอ่านไพ่ในศาสตร์ของตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับราศีเราเราก็จะนับตามแบบตะวันตก ถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีตามตะวันตกของคุณคือราศีอะไร คุณสามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปนะคะ เราจะลงรายละเอียดมาให้หมดแล้วว่าเกิดวันนี้เดือนนี้จะเป็นราศีอะไรบ้าง แล้วก็ศาสตร์ตะวันตกที่เราอ่านก็จะเป็นการอ่านแบบอ่านไพ่แบบ reversal การสับเปลี่ยนพลังงานโดยการที่จะมีไพ่กลับหัวกลับหางอะไรก็ว่าไป ดังนั้นเลยถ้าคุณเข้ามาเจอคุณไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบอย่างหนึ่งนั่นแหละเนาะอ่ะโอเค ชาวราศีกันย์เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะเอาเป็นเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วจากนั้นที่เหลือเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ โอเค การงานการเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นไปในทิศทางไหนบ้าง การงานการเงินของชาวราศีกันย์ อุ๊ปส์ โอเค อ่ะ โอ้ King of Cups Upright Two of Swords Upright เช่นเดียวกันนะคะ Four of Swords Reverse Ace of Cups Reverse เช่นเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็ Strength Reverse เช่นกันค่ะ The Hermit Upright Page of Swords Upright อ่า แล้วก็ Ten of Wands Reverse ค่ะ Queen of Cups Upright The Empress Upright เช่นเดียวกัน โอเค อืม มีอะไรบ้างเดือนมีนาของชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะคะ ทุกอย่างยังคงดูราบเรียบ ดูแล้วยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย แต่โดยรวมๆถือว่าโอเค ถ้าคุณทำงานเยอะจนเกินไปนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณพักผ่อนบ้าง เพราะมันขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณหลับหูหลับตาทำมาหากินอย่างเยอะแยะมากมายจนมันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยอะ จริงๆนะนะงานการคุณถือว่าแย่ไหมอ่ะแล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ตามที่ไพ่ขึ้นมา ถ้าคุณคิดว่ามันไม่โอเค มันจะไม่โอเคมากไปกว่านี้ เพราะคุณใช้ร่างกายของคุณหนักเกินไป แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ร่างกายหนักเกินไปนะคะ สภาวะทางจิตใจของคุณคุณก็ใช้มันเยอะด้วย และดูเหมือนว่ากลางค่ำกลางถึงเวลานอนก็อาจจะนอนไม่หลับเพราะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเรื่องงานคือแบบ ความคิดกับความรู้สึกเยอะมากๆในเรื่องนี้ การงานหลักๆแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลย จะเป็นเรื่องการที่คุณใช้ความคิดหมกมุ่นกับเรื่องเดิมๆมากกว่า ดังนั้นเลยนะคะ ถ้าช่วงนี้ราศีกันไม่สบาย หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คุณหาเวลาพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปทุ่มเท เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ทุ่มเท คือมันเกินคำว่าทุ่มเทที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยคือดูคุณเหนื่อยจนเกินไป ดูคุณทำทุกสิ่งอย่างเยอะจนเกินไป จนมันเหมือนกับว่าบางครั้งพลังงานมันล้น มันล้นแล้วเรารู้สึกเหนื่อย เนี่ยไพ่ของคุณเองอยู่ตรงนี้ ไพ่เขาแนะนำว่าให้คุณกลับเอาพลังงานเดิมๆของคุณกลับมาด่วนโดยการที่พักผ่อนชาร์จสมองสักแป๊บหนึ่งก่อนชาร์จพลังงานร่างกาย เพราะใช้งานไปหนักมาก เราเข้าใจว่าสถานการณ์รอบโลกตอนนี้มันก็ไม่โอเคเนาะหลายคนมีภาระอะไรเยอะขึ้นอย่างที่คุณเองคุณก็ดูเหมือนมีภาระตรงนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณได้พักแล้วมันจะดีขึ้นมากเลยนะ จะเป็น The Empress นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถควบคุมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไปแล้วได้ค่อนข้างดี แต่ที่มันยังเป็นเหมือนภาระที่มันอยู่ในลักษณะที่เหมือนเราไม่สามารถควบคุมได้นะตอนนี้ นั่นมันเป็นเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าดูคุณไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่ มันเหมือนกับประมาณว่าคุณใช้ร่างกายแล้วก็ใช้สมองเยอะมาก จนมันล้า แล้วทีนี้ก็เหมือนอยู่คนเดียวนะ อ่ะ ง่ายๆเลยก็คือ อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวหมายถึงว่าอยู่บ้านคนเดียวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่อยู่กับคน ยี่สิบ คน คุณก็สามารถทำเหมือนคุณอยู่คนเดียวได้ จริงๆ ตรงนี้เป็นข้อดีเพราะว่าเหมือนกับคุณมีสมาธิในสิ่งที่คุณทำตลอดเวลา แต่ข้อดีของคุณมันเกินดีเกินไป ในลักษณะที่สมาธิของคุณดีจนกระทั่ง มันเหมือนคุณตัดโลกภายนอกรอบๆตัวออกหมดเลย ดังนั้นนะคะ ตอนนี้งานการที่จะเข้ามามันมี และจะเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆด้วย เพียงแต่อย่างที่เราบอกก็คือ คุณใช้เวลาในการคิดคิดคิดอยู่ในหัวของคุณมากจนเกินไป จนคุณละเลยกับสิ่งต่างๆรอบๆตัว มันมีนะคะที่เขาอยากจะให้คุณทำอันนี้ทำอันนั้นก็คือเหมือนโปรเจกต์งานใหม่ๆ เหมือนการเริ่มต้นงานใหม่ๆ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับประมาณว่าเขาก็มาสะกิดคุณกันกัน คุณเหมือนไม่ได้ยินแล้วอ่ะนึกออกไหมเอ่ยมันเหมือนหูหนวกตาบอดคือ มันเหมือนคุณเอาตัวเองมาอยู่ในโลกของคุณเองทั้งๆที่คุณก็อยู่กับคนอื่นมากมาย ดังนั้นตอนนี้คุณต้องเอาตัวเองออกมาจากโลกของตัวเองก่อน กรณีของราศีอื่นๆนะมีเหมือนกันคล้ายๆกันแต่มันจะสลับกันอยู่ตรงที่ว่าของคนอื่นๆเราจะต้องบอกคุณตัดโลกภายนอกแล้วก็เข้ามาหาตัวเองเยอะๆหน่อย ในการที่เราจะได้มานั่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆมันคืออะไร แต่ในของราศีกันนี่คือคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไร เพียงแต่คุณยังอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมากจนเกินไปเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเรารับโทรศัพท์ก่อนเนาะ ฮัลโหลค่ะ อ่าเดี๋ยวโอนให้นะคะ ค่ะอ่าเดี๋ยวส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ไหมคะเลขบัญชี อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวโอนให้นะคะ ค่ะ พอดีว่า เขามาส่งของเคอรี่ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ขาดจังหวะราศีกันตลอดเลยเดือนที่แล้วก็แมวกวนเดือนนี้ก็เคอรี่กวนอ่าต่อเลยนะคะ แล้วทีนี้ตัวคุณเองน่ะ คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไร คุณจะต้องทำอะไรต่อไป เพียงแต่ว่า มันเกิดสถานการณ์ขึ้นเหมือนคุณย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำอยู่ตรงตรงจุดเนี้ยมากจนเกินไป จนทำให้คุณเหมือนคุณละเลยสิ่งอื่นๆ มันรอบๆตัวไปอะค่ะ ดังนั้นเลยตอนนี้สิ่งที่ราศีกันจะต้องทำก็คือเอาตัวเองออกมาสู่สังคมโลกภายนอกบ้าง พูดคำนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราก็อยู่โลกภายนอกทุกวันนะไปทำงานเจอผู้เจอคนเยอะแยะ แต่มันไม่เหมือนกันตรงไหน ตรงที่ว่าอย่างที่เราบอกมาว่าตอนแรกคือ คุณน่ะรายล้อมอยู่กับคนมากมายก่ายกองไปหมดเลย แต่มันก็ยังทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกได้ เพราะคุณมัวแต่จับจอจับเจ้าอยู่กับเรื่องที่คุณคิดซ้ำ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 อันไหนที่มันจบไปแล้วปล่อยให้มันจบไปนะคะ เพราะมันดูเหมือนคุณไม่ยอมปล่อยวาง ดังนั้นงานการอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีมัน control ไม่ได้ ปล่อยผ่านไปก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับมาแก้ไขใหม่ถ้ามันยังพอจะทำได้ในอนาคตนะ เพราะตอนนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองคุณจะต้องเริ่มต้นทำหมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ๆมันจะมี แต่คุณไม่ได้ไปมองหาว่าคุณจะต้องเริ่มต้นอะไร คุณกลับไปมองหาสิ่งต่างๆที่มันควรจะจบไปแล้วแต่คุณไม่ให้มันจบ ดังนั้นตอนนี้ราศีกันนะคะ อ่ะอย่างที่พูดซ้ำเลยก็คือ มีคนอยากจะให้คุณเข้ามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นมากมายก่ายกองไปหมด แต่คุณ ปิดหูปิดตาหมดเลย เอาง่ายๆเลยเราคิดว่าตัวคุณเองคุณน่าจะเบื่อแล้วก็เหนื่อยหน่ายกับสิ่งรอบๆตัวในลักษณะที่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ในลักษณะที่มันจอกแจ๊กจอแจมันวุ่นวายมันเหมือนมีดราม่าตลอด แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าชีวิตมนุษย์เราเจอดราม่าได้ทุกที่ แม้แต่กระทั่งเราอยู่คนเดียวนะแล้วก็มีแมวหนึ่งตัว เราก็ยังมีดราม่าได้ตลอดเดี๋ยวก็ทะเลาะกับแมวนู่นนี่นั่น ดังนั้นคือ เราเข้าใจสถานการณ์คุณว่าคุณเหนื่อยกับการที่ต้องดีลกับคนนู้นคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนสมองคุณไม่ได้พัก แต่ถ้าถามว่าคุณมาจับเจ่าอยู่กับสิ่งที่มันจบไปแล้ว แต่คุณไม่ปล่อยวางมันอ่ะ มันทำให้เกิดดราม่าเพิ่มเติมไหม มันก็เกิดดังนั้นนะคะ ปล่อยผ่านไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมันเยอะในช่วงนี้แล้วก็ ทำมันจบไปเป็นอย่างๆไปแล้วจากนั้นเราค่อยมาว่ากันว่าเราจะทำยังไงต่อไปดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมอีกสามใบเนาะจะได้สรุปให้นะคะ ราศีกันย์ อ่าอ่า Death ค่ะ Reverse อย่าดื้อเนาะอะไรที่มันจบไปปล่อยให้มันจบเพราะดูแล้วคุณไม่ยอมปล่อยวางเลย แล้วก็ไม้เท้าแปดอันนะคะ upright อืม แล้วก็ Queen of Pentacles โอเคค่ะ อย่างที่บอกไปราศีกันย์อย่าดื้อ ปล่อยให้ตรงบางสิ่งบางอย่างที่มันควรจะจบจบลงแล้วคุณไปเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ เพราะมันมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานแล้วได้เงินก้อนโตสูงมาก อย่าเสียดายสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอย่างเช่น อุ้ยทำไมเสียดายจังเลยตอนนั้นเราลงทุนนู่นนี่นู่นนี่ไป แล้วมันมาเจอโควิดพอดีทำยังไงต่อดีเนาะเราก็ไปคิดซ้ำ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 มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา ดังนั้นตอนนี้ไพ่แนะนำว่าคุณควรจะพักเรื่องพวกนี้ไว้ก่อน แล้ว ปรับเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองเพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วการเริ่มต้นใหม่คราวนี้นะคะ จะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บไพ่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักของชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนา มีนา อ่ะ แป๊บเดียวเข้าเดือนที่สามแล้วเนาะหนึ่งปีหนึ่งปีแบบไวมาก ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแต่ละปีมัวแต่ติดโควิด อ่ะ ความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมีนาคมจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้าง ความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ เดือนมีนาคม โอเค เป็นราศีสุดท้ายของ สิบสอง ราศีที่เราทำในเดือนนี้ ส่วนเดือนที่แล้วเป็นราศีแรกเลยที่ทำ อ่ะ The World Upright รักทางไกลหรือเปล่าจ๊ะ ว้าว แล้วก็ The Emperor ค่ะ Upright อืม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 แล้วก็แปดเหรียญกลับหัว ไพ่แนะนำว่าอะไรที่เคยลงทุนทุ่มเทไป พักมันไว้บ้างนะคะ ไม่ต้องไปทุ่มเทเยอะมากความรักนะอ้าว ว้าว Ace of Wands upright Nine of Pentacles upright Queen of Wands upright King of Wands Reverse มาคู่กันเลย <laughs> แสดงว่าคุณกับเขานี่ต้องอีลุงตุงนางพอสมควรนะจุดนี้นะ โอ้ย Nine of Swords upright ว้าว Six of Cups <laughs> upright นี่เลยค่ะที่บอกว่าอีลุงตุงนางมันอีลุงตุงนางจริงๆ <laughs> อู้ The Devil ค่ะ อ่ะ มา ราศีกันย์ เดือนนี้เราจะต้องเล่นเกมกันหน่อยละ เพราะว่าแลดูว่าคู่กรณีของคุณเขาก็ค่อนข้างเล่นเกมกับคุณเยอะเหมือนกันนะ เอาจริงๆ อืม The Emperor เอาจริงๆนะ The Emperor จริงๆ เขาไม่ได้เป็นพลังงานที่แย่อะไรหรอก แต่ถ้าใครที่ดูพวกคลิป Pick a Card ของเราเนาะ เราจะชอบพูดตลอดเวลาว่า เราจะเป็นคนที่ไม่ชอบไพ่ The Emperor เลย เพราะเรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะออกมาในรูปแบบใดก็ตาม เขา มักจะมีเกมให้เล่นอยู่เสมอ เขามักจะเป็นบุคคลที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่เสมอ แล้วตามที่ไพ่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะมีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างสูงเลย ไม่อายุแตกต่างก็เชื้อชาติศาสนาอยู่ไกลกันก็คือจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะคะ แล้วคนคนนี้ก็จะค่อนข้างเล่นกับความรู้สึกของคุณเยอะมากๆด้วย คราวนี้ไพ่ก็ขึ้นมาว่าตรงนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณกับเขา มันจบลงไปแล้ว มันยังไม่จบค่ะ เขาจะกลับมานะคะ กลับมาคนเดิมคนที่คุณรู้สึกอีลุงตุงนางด้วยนี่แหละ ที่เราบอกว่าว้าวแลดูว่าพลังงานอีลุงตุงนาง และมันก็อีลุงตุงนางจริงๆ พลังงาน The Devil มาด้วย อ่ะ เราจะมีเกมให้เล่นอย่างที่เราบอก ถ้าคุณเคยทุ่มเทความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้ แล้วหวังที่จะได้ใจเขาคืนกลับมาในลักษณะที่ว่าโอเคต่างคนต่างให้นะ ฉันทุ่มเทให้เธอ เธอทุ่มเทให้ฉันปรับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาจะได้เสมอภาคกัน แล้วไม่ได้กลับคืนมาเลย มีแต่ความชอกช้ำระกำใจ ดังนั้นเลยนะคะไพ่เขาบอกว่าให้หยุดการกระทำทั้งหมด ถ้าเคยส่งข้อความหารัวๆๆๆหรือไม่ก็วันละครั้ง หรือไม่ก็วันละครั้งสองครั้ง ให้นิ่งไปบ้าง อย่าไปทุ่มเท ให้เขามองเห็นความชัดเจนที่มันเปลี่ยนแปลงชัดๆว่า ฉันไม่เอาแกแล้วนะ แกเล่นเกมแบบนี้ฉันเบื่อมาก เพราะฉะนั้นหยุดเล่นเกมแล้วเกมจะเล่นเขาค่ะ เพราะตอนนี้ก็คือมันเหมือนกับคุณเริ่มเบื่อแล้วเช่นกัน เพราะพลังงานมันก็ขึ้นมาประมาณว่า โอเคนะ ถ้าจะทำดีขนาดนี้แล้วมันไม่ได้ดีกลับคืนมาก็ไม่ต้องทำมาแล้วดีกว่า จริงๆคิดแบบนี้ก็ดีค่ะ เพราะคนราศีกันส่วนใหญ่ที่เราเจอ จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่างง่ายๆเลยภาษาบ้านๆเรียกว่ามีศักดิ์ศรีนั่นแหละอะ มันเหนื่อยไง มันเหนื่อยจริงๆ พอถ้ามันเป็นอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันเหนื่อย แต่คุณรู้ไหม พอคุณหยุดเล่นปุ๊บ ไอ้เกมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มกลับไปเล่นตัวเขาเองละ กลายเป็นว่าเกมที่เขาสร้างขึ้นมาตอนเนี้ยมันไปควบคุมความรู้สึกของเขาทั้งหมด เพราะคุณไม่เล่นมันต่อแล้ว มันกลายเป็นว่าบุคคลคนเดียวที่อยู่ในเกมคือเขา และพอมันไม่มีคู่ต่อสู้ในเกมปุ๊บ เกมก็หันมาเล่นกับเขาแทนนึกออกไหมคะ ดังนั้นเอา power ของคุณกลับมา เอาพลังงานดีๆของคุณกลับมาถือไพ่ให้มันเหนือกว่าเขา แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ เพราะคนคนนี้ไม่หนีคุณไปไหน ทุกวันนี้เขายังนอนละเมอเพ้อฝันคลั่งไคล้ไหลหลงคุณอยู่เลย แล้วคลั่งไคล้เรื่องไหนรู้ไหม เรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาเมื่อประมาณสักห้าเดือนสิบเดือน หรือสามปีสี่ปีก็เป็นไปได้แล้วแต่ระยะเวลาการพูดคุยการคบกันเลยนะคะ เขาลืมคุณไม่ลงค่ะ เพราะว่า ไพ่สี่ใบสุดท้ายสุดยอดมากคือ คนคนนี้หลุดความเป็นตัวเองและเสียอาการและอ่ะต่อมาเครียดมาก ต่อมาก็คือนึกถึงความเก่าความหลัง แล้วพอมันยิ่งเป็นแบบนี้ มันยิ่งทำให้คุณเขารู้สึกคลั่งคุณมาก คือคลั่งมากคลั่งมาก อยากจะได้ราศีกันกลับคืนมา เพราะตอนนี้ราศีกันจากผู้หญิงผู้ชายที่เคยเป็นคนนิ่มๆ เคยเป็นคนใจดีให้นู่นให้นี่เรา เปลี่ยนมาเป็นพลังงาน Queen of Wands ก็คือร้อนแรงเป็นไฟเลย แล้วมันยิ่งสร้างความรู้สึกให้เขารู้สึกว่า พอคุณเป็นแบบนี้คุณโคตรดึงดูด คุณโคตรเซ็กซี่ในสายตาเขา ดังนั้นเป็นต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอย่างน้อย เราจะบอกถึงมันจะช้านิดนึงเพราะเขาอีโก้แรง อีโก้เขามากับ The Emperor ที่เราจะชอบบ่นนั่นแหละว่าจะมาทำไม เพราะเธอมาพร้อมกับเกมกับอีโก้ ดังนั้นคนคนนี้เตรียมกระโดดขึ้นเรือขึ้นหลังขึ้นหลังม้ามาแล้ว มันอาจจะช้านิดนึงเพราะเขาขี่ม้ามาเขาไม่ได้ขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ ดังนั้นอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะกลับมาในชีวิตของคุณไหม เขายังไม่ได้จากไปไหนเนาะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้หวานแหววกันเหมือนเคย แต่ถ้าคุณต้องการโมเมนต์เดิมๆที่ตอนจีบกัน อุ้ยมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างดี คุณจะได้รับสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อคุณ ปล่อยให้เกมไปเล่นกับเขาเองจนสำเร็จนะคะ เพราะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเสน่หา <laughs> ล้นเหลือเลย passion จัดเต็ม เพราะอย่างที่บอกเขารู้สึกว่าพอคุณไม่สนใจเขาแล้วอ่ะ คุณดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีทันใดเลย ดูมีเสน่ห์ดึงดูดที่สุดในโลกมนุษย์นี้ ดังนั้นนะคะ คุณได้ใจเขาไปแล้ว แต่สิ่งที่คุณยังไม่ได้ก็คือความชัดเจน ถ้าคุณต้องการความชัดเจนเพิ่มเติมจากคนคนนี้ คุณจะต้องหยุดความชัดเจนที่มีทั้งหมดที่คุณให้เขา เพื่อที่ให้เขาไปรู้สึกตัวว่า อะไรก็ตามแต่ที่เขาเคยมีแล้วเขาคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่น แต่พอวันหนึ่งมันหายไปปุ๊บ เกิดความรู้สึกเสียดายแล้วว่าเอ้าจริงๆเขาก็เป็นของที่เราอยากได้มากๆนะ เพียงแต่เราทำนิสัยไม่น่ารักละเลยสิ่งสิ่งนั้นไป ให้เขารู้สึกแบบนี้ค่ะ เพื่อที่มันจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะต้องสอนบทเรียนให้เขารู้ว่า การที่เล่นเกมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบมันถลำลึกจนเกินไป แล้วทุกคนถอนตัวออกจากเกมหมด แล้วเหลือเขาแค่คนเดียว สุดท้ายแล้วอ่ะอย่างที่เราบอกคู่ต่อสู้มันไม่มี แล้วเกมกับตัวเขาก็จะเล่นกันเองนะคะ พลังงานดีมากค่ะ เนาะพอไม่สนใจปุ๊บหูดูเซ็กซี่ดูดึงดูดขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ ราศีกันย์ จริงๆไพ่ก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนแล้วในเดือนนี้ ถือว่าโดยรวมๆถือว่าโอเคมากๆ เราชอบพลังงานของคุณในเดือนนี้มาก แต่ว่าพลังงานเรื่องการงานต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยเนาะ ถ้าคุณไม่สบายพักผ่อนเยอะๆนะคะ เพราะมีแนวโน้มสูงมากว่าราศีกันย์ช่วงนี้จะไม่สบาย ไม่ใช่แค่ไม่สบายใจอย่างเดียวนะ แต่ไม่สบายกายด้วย ดังนั้นหาเวลา อยู่กับร่างกายตัวเองเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ส่วนเรื่องทางใจนั่นคืออย่าไปหมกมุ่นมันมาก อะไรจบไปปล่อยให้มันจบแม้กระทั่งเรื่องของคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ปล่อยเขาผ่านไปก่อน ไม่ต้องกลัวที่จะเสียเขาไป เพราะเขาไม่ไปไหน เดี๋ยวเขาก็กลับมา เนาะ อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าคนเราเมื่อมีอีโก้ เขาก็ต้องไปต่อสู้กับอีโก้เขาก่อน พอต่อสู้ไม่ชนะเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะราศีกันย์ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้เราเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาจบบ้างไม่จบบ้างไม่เป็นไร แต่ก็ขอบคุณมากนะคะ ยังไงวันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย